มาครับผมสอนเล่น Weiss Schwarz EP ที่ 2 นะครับผมมาเริ่มกันเลยนะครับผม EP แรกเนี่ยเราก็ได้รู้ไปแล้วนะครับผมว่ามีการ์ดชนิดอะไรบ้าง แล้วก็สนามเนี่ยไว้ทำอะไรบ้างนะครับ EP ที่ 2 มาเริ่มกันเลยนะครับผมอย่างแรกนะครับผมจะสอนไปด้วยแล้วก็เล่นให้ดูไปด้วยนะครับผมนี่ครับผมจั่วการ์ดนะครับมาทั้งหมด 5 ใบเลยนะทุกคนนะ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 ใบนะครับผมกฎของเกมนะครับผมอย่างแรกนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเช็คแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่โอเคนะครับผมเราก็นี่ครับผมเลือกมาได้เลยครับ1ใบ2ใบผมจะเลือกประมาณ3ใบนะนำ3ใบนี้นะครับผมลงไปในสุสานตรงนี้นะครับผมหลังจากนั้นก็หยิบขึ้นมาอีก3ใบ1 2 3นะครับผมนี่ครับผมเราก็จะได้แล้วนะครับผมตรงนี้นะครับเรามีการ์ด5ใบที่เราเมื่อกี้เราได้หยิบขึ้นมาแล้วนะครับต่อมานะครับตัวนี้ turn ของเราก็คือจั่ว1นะครับผมนี้ครับผมการจั่ว1ใบนี้นะครับผมหลังจากนั้นเราก็จะมี turn clock ก็คือ turn ที่เราจะต้องเซตก่อนครับเป็น turn แรกนะครับเราอาจจะเซตไว้ตรงนี้นะครับ1นะครับผมแล้วก็นะครับผมเซตตัวนี้นะครับคือเขาให้เซตคือเป็นเลเวล0นะครับหลังจากนั้นนะครับผมเอฟเฟกของเกมเนี่ยคืออะไรครับเราจะสามารถที่จะเจ็บ1นะครับเจ็บ1คือเจ็บ1ใบแบบนี้นะครับเพื่อที่จะจั่ว2ใบนะครับ จั่วขึ้นมือได้2ใบนะครับขึ้นมือแบบนี้เลยนะครับผมนี่คือเอฟเฟกของเกมนะครับผมซึ่งทุก turn สามารถทำได้คืออะไรครับ zone damage คือเจ็บ1เพื่อจั่ว2นะครับและนี่ครับผมลองสังเกตดูนะผมเนี่ยจะเลือกเป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็จะเลือกเป็นสีฟ้านะครับผมเหตุผลมันเป็นอย่างนี้ครับคือใน level zone กับใน damage zone ตามที่คุยกันใน EP 1นะครับผมนี่นะครับถ้าเกิดว่ามีทั้ง2สีนะครับเราสามารถที่จะลง monster ใน turn ผมเนี่ยผมจะลงสีฟ้าก็ได้ลงสีเหลืองก็ได้นะครับทั้ง2ตำแหน่งเนี่ยมีสีเหลืองแล้วก็สีฟ้านะครับผมแต่ถ้าเกิดว่ามันมีแค่สีเหลืองนะครับเราจะไม่สามารถลงสีฟ้าได้เลยนะครับเราจะไม่สามารถลง monster สีฟ้าได้เลยนะครับสักตำแหน่งเดียวนะครับตรงนี้ก็ต้องเป็นข้อควรระวังนะว่าผมว่าเราต้องวางให้2ตำแหน่งแรกนะครับมีทั้ง2สีนะครับผมเนี่ยผมมา turn ของผมนะครับผมก็จะลง monster ไป2ตัวแบบนี้นะครับผมผมลงแบบเต็มที่เลยคือ3ตัวนะครับทำไมผมถึงลงได้เลยนะเพราะนี่มันคือเลเวล monster level 0ทั้งนั้นเลยเห็นไหมลองดูนะครับนี่ฮะ monster level 0ใช้ cost 0 monster level 0 cost 0ครับผมลงได้แบบเต็มที่เต็มเหนียวเลยนะครับผม แต่นะครับผม turn แรกก็จะไม่สามารถที่จะสั่งโจมตีได้นะครับผมต่อมานะผมพอเราเซตตรงนี้ไว้เสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะมาสอนวิธีการโจมตีนะครับซึ่งนะครับผมวิธีการโจมตีนะครับผมมีทั้งหมด3รูปแบบด้วยกันนะครับผมให้อีกฝั่งหนึ่งเขาลง monster ก่อนนะครับอีกฝั่งหนึ่งให้เขาลง monster ไปสัก2ตัวแบบนี้นะครับเห็นไหมครับเลเวล0เหมือนกันนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะลง monster แบบนี้นะครับเราประจันบานกันแล้วนะครับอีกฝั่งลง monster แบบนี้นะครับผมก็จะลองสั่งโจมตีนะครับวิธีที่หนึ่งคือการสั่งโจมตีแบบ direct นะครับการสั่งโจมตีแบบ direct คืออะไรครับเนี่ยผมสั่งตัวนี้โจมตีแบบ direct คือต้องวางเป็นแนวนอนปื้มเข้าไป direct คือจะไม่มีตัวไหนมาป้องกันนะครับนี่ครับผม1ครับ2ครับหมายความว่ายังไง นี่ครับผมเราจะนับที่เม็ดดอกจันตรงนี้ครับ นี่คือ 1 ดอกจันคือ1 damage นะครับ ดอกจันคือ damage นะครับ คิดง่ายๆแบบนี้เลย 1 2 นะครับ หลังจากที่เราประกาศโจมตีไปเนี่ย เราจะได้ เช็คการ์ด1ใบนะครับ คืออะไรครับ เราสามารถที่จะเช็คการ์ดแบบนี้ ตึ้งเข้าไป นะครับ ถ้าเราเช็คแบบนี้แล้วถ้าเกิดว่าไม่มีตัว damage หรือตัวดอกจันอยู่ตรงเนี้ยแปลว่าอะไร มันจะเข้าแค่2 damage นะครับ ผมสั่งโจมตีไปนี่ครับ และฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็จะได้เช็คเหมือนกันคือเข้า2 damage นะครับ ก็คือ 1 ครับ เช็คตรงนี้ครับ แล้วก็ 2 นะครับ ซึ่งไม่เกิดอะไรนะครับผมเนี่ยครับเขาก็จะโดนไป2 damage เขาจะต้องเอา 2 ใบนี้นะครับ ไปวางไว้ที่โซน damage นะครับ นี่ครับ นี่คือเจ็บไป 2 นะ ตัวนี้คือการโจมตีแบบ direct นะครับ จะโดน 1 ดอกจัน แล้วตรงนี้ก็นับเป็นอีก 1 ดอกจัน ก็จะโดนเข้าไป2 damage เมื่อกี้ผมสั่ง damage แบบ direct นะครับ ต่อมา direct อีกกรณีนึงคือผมสั่งโจมตีแบบ direct แล้วเวลาผมเปิดเช็คเนี่ย สมมุติว่าถ้าเกิดว่าผมเปิดเช็คแล้ว ถ้าผมเปิดเช็คใช่ไหมพอผมสั่งโจมตีว่าผมได้เช็ค1ครั้งปุ๊บ ถ้ามันมีดอกจันเพิ่มขึ้นมาแสดงว่าอะไรครับ เขาจะโดน 3 ดอก เขาจะต้องเปิดกี่ใบครับ เมื่อกี้จากที่เปิด 2 ใบใช่ไหมครับเขาต้องเปิดเพิ่มอีก1ใบครับปุ๊บก็คือเขาโดน3 damage เพราะผมจะโจมตีแบบนี้ครับ 1 ดอก 2 ดอก 3 ดอก เจ็บ 3 แล้วเอานี้ครับมาวางไว้ที่ Energy Zone หรือ Cross Zone จบไปแล้วนะครับ นี่คือการโจมตีรูปแบบที่1ครับ ต่อมาการโจมตีรูปแบบที่2คือแบบ front ครับ การโจมตีแบบ front นะครับนี่ครับ ผมจะสั่งตัวนี้ครับ คุณโจมตีแบบ front ตู้มตัวนี้ 2,000 ชนะ 1,500 ตัวนี้ตายแน่นอนครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะต้องหงายท้องคือซียอมซีโรลาบยอมแพ้นะครับ การโจมตีแบบ front เนี่ยเข้ายังไงครับ เข้า 1 ครั้ง 1 ดอก แต่ไม่ใช่ 2 ดอกนะ เพราะมันมีตัวกันอยู่ 1 ดอก แล้วก็เปิดเช็คได้เลย ตูมไม่มีอะไรครับ แสดงว่าตัวนี้อะไรครับ แล้วเอาตัวนี้ไปวางไว้ใน Energy Zone หรือ Cross Zone ฝั่งนี้ก็จะโดน 1 ดอกก็คือเปิดเช็ค 1 ดอก ไม่เกิดอะไรขึ้น แต่ก็โดน 1 ดอก damage แล้วตัวนี้นะครับผมพอจบ turn เนี่ย ถ้ามันหงายท้องแบบนี้ พอเราโจมตีเสร็จเราสั่งจบ turn ตัวนี้จะลงไปในสุสานทันที แต่ stop ไว้ที่ตรงนี้ก่อน นะครับ ต่อมาการโจมตีแบบที่ 3 คือการโจมตีแบบ side ครับ ผมสั่งให้แบบหัวล้านเนี่ยโจมตี ไปที่อามีน อามีนก็จะตายครับ แต่การโจมตีแบบ side คืออะไรครับ อามีนจะไม่ตาย คุณประกาศแบบ side พอประกาศโจมตีเสร็จแบบ side ตู้มใช่ไหมคุณได้เช็คอีกหนึ่งครั้งประกาศโจมตีแบบ side ตู้มได้อีกหนึ่งดอก แต่อามีนก็จะโดน1 damage ใช่ไหมฮะ1ดอก แต่พอเปิดเช็คแล้วตามสถานการณ์จริงพอเราเปิดเช็คเสร็จโดน 2 ดอกเสร็จให้เอาตัวนี้ครับมาวางไว้ที่ตำแหน่ง Energy Zone แบบนี้ และอีกฝั่งหนึ่งก็จะโดน 2 เม็ด 1 2 เจ็บไปอีก 2 นี่คือการโจมตีแบบ side คืออีกฝั่งหนึ่งจะไม่ตายนะครับ หลังจากจบ turn นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะกลับมา active หรือกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ และนะครับผมนี่คือ 3 รูปแบบการโจมตีในเกม Weiss Schwarz นะครับ ใน EP หน้า EP นี้ขอบคุณมาก ๆ ครับที่รับชมครับไว้เจอกัน EP หน้าครับผม